ท่านผู้ชมครับผม ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตรงกับวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนสุดท้ายของ ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับ โอ้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม คลิปนี้ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทู นะครับ นัดที่หก คือนัดสุดท้ายครับของรอบแบบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็จะหาทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปน็อกเอาท์กันนะครับ ก็คลิปนี้จะพูดถึงเฉพาะ ทีมในไทยลีกนะครับ ที่ไปร่วม ฟาดแข่งกันนะครับ ที่เป็นตัวแทนของไทยลีกหนึ่งนะครับ ที่ไปร่วม ในกลุ่ม G กลุ่ม F และกลุ่ม H นะครับ ทูแบงคอกนะครับ จะเปิด เปิด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนำดินนะครับ สถานการณ์ก็เข้ารอบทั้งสองทีมแล้วฮะ ทูแบงคอกนี่ถึงแม้ว่าจะไปเยือนแทมพิเนสโรเวอร์มาในล่าสุดแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ด้วย Head to Head ทูแบงคอกนะเปิดบ้านเอาชนะแทมพิเนสโรเวอร์มาแล้ว สี่ประตูต่อสอง ก็ทำให้ Head to Head ดีกว่านะครับ ก็นัดนี้ก็มาชิงอันดับกันเพื่อเป็นทีมวางในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ สถานการณ์กลุ่ม G ณ ขณะนี้นำดินเนี่ยแข่งห้าชนะสามเสมอสองมีอยู่สิบเอ็ดแต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ตามด้วยทูแบงคอกนะครับมีสิบแต้มนะครับชิงอันดับหนึ่งกันนะครับหากทูแบงคอกชนะได้ก็อยู่จะอยู่ในอันดับที่หนึ่งนะครับหากเสมอก็หรือแพ้ก็จะอยู่ในอันดับที่สองนั่นแหละ อันดับที่สองเนี่ยต้องไปจับติ้วนะครับเพื่อหาทีมอันดับเพื่อที่จะไปเจอใครใน ในแต่ละสายของอันดับหนึ่งนะครับ ในรอบสิบหกทีมนะครับ ดังนั้นอยากให้ชนะนะครับแอดมินอยากให้ชนะ ตรงตามเวลา การแข่งขันก็คือวันพุธที่สี่ เดือนธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับที่สนามธรรมศาสตร์นะครับแอดมินไม่แน่ใจว่าจะคิกออฟกันที่สนามไหนนะครับระหว่าง บี จี และธรรมศาสตร์นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่ง คู่ที่สองนะครับเมืองทองนะครับ เปิดบ้านเปิดราชมังคลานะครับต้อนรับการมาเยือนของชอนบุกฮุนไดนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงกับวันพฤหัสที่ห้าธันวาคมนะครับ สถานการณ์ของเมืองทองไม่มีทางเลือกอื่นครับต้องชนะ ชอนบุกฮุนไดให้ได้นะครับถึงจะได้เข้ารอบนะครับเพราะว่าไปดูอีกคู่หนึ่งเซลางอพบกับเซบูโอกาสที่เซลางอจะคว้าชัยชนะได้มันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นไม่มีทางเลือกครับว่าเมืองทอง ต้องชนะชอนบุกเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้ารอบนะครับ แบบแบบโอกาสมีมีเท่านี้ครับมีเท่านี้แหละฟันธงไปเลย ส่วน ชอนบุกเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจว่าจะจัดตัวเต็มร้อยลงมาหรือว่าตัวสำรองลงมานะครับเพราะว่าชอนบุกฮุนไดไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปบูอีกแล้วเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วเข้ารอบน็อกเอาท์ไปแล้วด้วยสถิติแข่งห้าชนะสี่แพ้หนึ่งมีสิบสองแต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูง แล้วก็ ไปส่องดูในลีกของเกาหลีใต้เหมือนเหมือนจะอยู่ในโซนอันตรายอยู่เขาอาจจะ backup ตัวจริงไว้ทางนู้นแล้วก็ส่งตัวสำรองมาบู๊ทางนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เขา ดังนั้นเมืองทองต้องชนะอย่างเดียวครับถึงจะได้เข้ารอบนะครับไปเสียทรงตอนที่ไปเสมอเซบู ที่ราชมังคลานะครับทำให้ต้องทำงานยากนิดนึงนะครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ กลุ่มต่อไปนะครับ เป็นของกลุ่ม F นะครับ ตัวแทนของไทยลีกเราก็คือการท่าเรือนะครับ ก็ไม่มีอะไรต้องลุ้นนะครับเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอให้แค่ทำ มีแต้มไว้อย่าแพ้ อย่าแพ้ก็แล้วกันเพราะว่า ถ้าหากว่านำเป็นที่หนึ่งก็อย่างที่พูดนะครับเป็นทีมทีมยืนนะครับเป็น เป็นตัวยืนในรอบสิบหกทีมนะครับ ถ้าหากว่าเป็นที่สองก็ไปจับติ้ว หาทีม ที่จะไปเจออีกทีหนึ่งดังนั้นอยู่ที่หนึ่งดีที่สุดนะครับพบกับไลออนซิตี้นะครับ ตรงกับวันที่ ห้าธันวาคมเช่นกันนะครับวันพฤหัสเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับไปเยือนนะครับไปเยือนนะครับการท่าเรือนี่ไปเยือน ก็ สถานการณ์ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วเข้ารอบ เข้ารอบทั้งหมดแล้วดังนั้น หมายถึงว่าเข้ารอบทั้งการท่าเรือและไลออนนะครับดังนั้นทั้งสามทีมของของตัวแทนไทยลีกเนี่ยจะมีเมืองทองข้างงานหนักอยู่อยู่ทีมเดียว ก็ขอให้โชคดีมีชัยทั้งสามทีมนะครับผมแอดมินก็ร่วมเชียร์อยู่นะครับผม ส่วนสไลด์ที่สองนะครับสไลด์ที่สอง ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ แอดมินทำไฮไลท์สีเหลืองไว้แล้วว่า ทั้งสามทีมนี้ สถานการณ์ลำดับ เป็นที่หนึ่งเอยที่สองเอยที่ ที่สองสองทีมนะครับแล้วก็ที่หนึ่งหนึ่งทีมในในตารางคะแนน ของกลุ่ม F กลุ่ม G กลุ่ม H สามารถเข้าไปดูเลยได้เลยนะครับ cover ด้วยดนตรี หนึ่งนาทีนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ